พบกันเช่นเคยนะคะ เมนูที่แม่อ้อยทำวันนี้ก็คือกะเพราเนื้อนะคะ เป็นเนื้อชิ้นนะคะ ฉุนไปทั้งบ้านเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราตามไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูนี้ค่ะ ผัดกะเพราเนื้อนะคะ วันนี้เป็นเนื้อชิ้นนะคะ พริกแห้งก็ต้องมานะคะ เครื่องของแม่อ้อยก็จะมีกระเทียมพริก มีพริกแห้งแล้วก็พริกสดนะคะ นำมาโขลกพอหยาบนะคะ ไม่ต้องแหลกละเอียดนะคะ เสร็จเนื้อนะคะที่เราหมักไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้ววิธีหมักเนื้อนะคะแม่อ้อยเคยลงไว้ในคลิปที่ผ่านมานะคะ ลองตามไปดูกัน เดี๋ยวแม่อ้อยจะบอกคร่าวๆนะคะ วิธีการหมักเนื้อก็คือ พอเราหั่นได้ชิ้นตามที่เราต้องการนะคะ ก็นำมาหมักด้วยน้ำมันงา ซีอิ๊วขาวน้ำตาลนะคะ แล้วก็น้ำสับปะรดนิดนึงนะคะ เสร็จเราก็นวดให้เข้ากันให้ให้ให้ดีนะคะ แล้วก็นวดให้มันเข้ากันนะคะ จนไม่มีน้ำนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ใช้น้ำมันพืชค่ะ เทลงไปอีกหนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เนี่ยเวลาผัดออกมาเนี่ยเขาจะแบบสวยแล้วเงา น่ารับประทาน น่ากินค่ะ เราจะไม่ปรุงเยอะนะคะ เพราะว่าเนื้อเราหมักไปแล้ว ใส่อย่างละหน่อยนะคะ แล้วก็เพิ่มสีสันด้วยตัวนี้ค่ะ ซีอิ๊วดำนิดนึงค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ทีนี้เรามาชิมรสชาติดูก่อนค่ะ ขอเหยาะตัวนี้ ซอสปรุงรสนะคะ รสอื่นได้หมดละ สุดท้ายนะคะ โรยด้วยกะเพราค่ะ เรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ นี่นะคะ ยั่วๆเลยค่ะ รับรองเนื้อนุ่มแน่นอน แม่อ้อยหมักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก่อนผัด ผัดกะเพราเนี้ยต้องเป็นพริกแห้งนะคะ ต้องมีพริกแห้งผสมด้วยนะคะ เขาถึงจะอร่อย หอม รสชาติไม่ต้องห่วงค่ะ เช่นเคยนะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง Aroijung by อ้อยอิงข่าวแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ